ก็ยอมรับนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมีความหัวรั้นความดื้ออยู่นะครับ ก็หลังจากที่ไปรับ NSR กลับมาขี่กลับนะฮะก็มีการแบบว่าซิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ารถมันจะเป็นยังไง
การขับขี่เบื้องต้นนั้นเรียวจะแนะนำว่าไงดีฮะให้ขี่แบบ soft ๆก่อนไหม
ซอฟต์ไปก่อน
เพราะว่ารถเขาเพิ่งประกอบจริงไหมฮะ
ใช่ใช่
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตอนขับขี่จังหวะนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าไฟหน้าของผมเนี่ยไม่สว่างเอาซะเลยนะครับ มันเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆนะฮะ หลังจากนั้นเครื่องก็มีการเดินสะดุดนะครับ แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรถรุ่นนี้ เพราะว่าเราเพิ่งขี่นะครับ หลังจากนั้นผมก็จอดดูเช็คสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำการปิดไฟหน้าแล้วก็สตาร์ทขี่ออกมานะครับ เพราะผมคิดว่ากำลังไฟน่าจะไม่พอ เราก็ต้องแบบไม่ต้องใช้ไฟก็เลยแบบขี่ออกมาเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ต้องจอดอยู่ดีนะ เพราะว่าไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับ
จอดหน้าเซเว่นกับ NSR ผม ก็ จริงๆมันไม่ควรมีปัญหา แต่ก็มีปัญหาเล็กน้อยคือ ลืมทางน้าลืมเสียบแผ่นชาร์จ รีบจัด เพิ่งได้กล่องมาลืมเสียบแผ่นชาร์จ ไม่ได้เช็คอะไรเรียบร้อย สุดท้ายก็ ผิดพลาดนิดหน่อย รถไม่สามารถไปต่อได้ต้องใช้ไฟสำคัญในการจ่ายไปเลี้ยงกล่องเลี้ยงแบตเตอรี่อะไรพวกนี้จากแบตเตอรี่ไปจ่ายเลี้ยงกล่องเลี้ยง RC valve เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ต้องรอให้เขาแผ่นชาร์จมาเสียบถึงจะขี่กลับได้ แม่งรับรถวันแรกก็มี story แล้วอะ story ที่เหงา ต้องมานั่งแบบ นั่งกับพื้นหน้าเซเว่นอะ ตอนนี้ก็รอไปก่อน ก็สวยนะ แต่สตาร์ทไม่ติด ก็ว่าไฟหน้ามันเริ่มอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง มอเตอร์วาล์วนี่ก็ทำงานไม่ค่อยปกติสุดท้ายก็นั่นแหละ ไฟไม่เข้าเพราะว่าตัวเก็บไฟไม่มี
A few moments later.
ตอนนี้ก็จะทำการเสียบแผ่นชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองไฟของ NSR 250 คันนี้ การที่เอามือบังไฟหน้าแบบนี้นะครับ คือการเช็คว่าไฟเข้าดีหรือเปล่า แล้วก็ไฟโอเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับ เช็คง่ายๆนะฮะ
เข้าแล้วล่ะ ก็ว่าเมื่อกี้ผมบีบแต่ไม่ดังที่ไหนได้แบตไม่มีเฉย ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าค่อยๆขี่กลับผมรู้รถอยู่ไม่เป็นไร
โอเคโอเค
แต่แผ่นชาร์จน้าก็เสียบแล้วก็โอเคแล้ว ก็สบาย
โทษที มันตอนที่ไอ เปลี่ยนกล่องอะไร
ครับ
ผมเปลี่ยนกล่องมันต้องเปลี่ยนต้องถอดปลั๊ก
ก็เลยลืม ไม่เป็นไรครับนะ
โอเคขับรถดีๆครับครับครับ
ครับกลับไปดีครับ ครับ
หลังจากเสียบแผ่นชาร์จแล้วนะครับ ก็ขี่กลับมาเรื่อยๆนะครับ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้มาราวๆสัก 4-5 วันแล้วก็ยังปกติดีนะครับ ก็รู้สึกว่าเราประทับใจสำหรับรถคันนี้มาก ขี่ไปไหนมีแต่คนมอง คนทัก คนมาถ่ายรูปนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ผมบอกเลยนะครับ ผมสัมผัสบิ๊กไบค์ตัวพันนะฮะ ยังไม่มีโมเมนต์อะไรแบบนี้เลยนะครับ หลังจากได้ขี่เจ้า NSR 250 คันนี้ปั๊บผมรู้สึกแบบเฮ้ย มันไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน คนดูทุกคนที่ชอบหรือไม่ชอบในตัวผม แต่ผมอยากจะบอกไว้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้ผมมีวันนี้ และสามารถครอบครอง NSR 250 คันนี้ได้ ผมอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้ามีพวกคุณนะฮะ ก็มีผมในวันนี้แน่นอน และผมสัญญาว่าจะมาทำคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของสาระต่างๆ หรือว่าความบันเทิงกับ 2 จังหวะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ